สวัสดีครับสำหรับ มื้อนี้ทางช่อง Thongphoo channel กับพี่พาพี่พ่อน้องมาเบิ่ง งานประกวดควายครับที่จังหวัดบุรีนะครับเนาะ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในงานเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิไปติดตามนำกันครับว่าในงานประกวดควายมื้อนี้บรรยากาศสิเป็นจังไดนะครับเนาะเดี๋ยวติดตามกันเลยครับ
และเตรียมให้พร้อมด้วยนะครับสำหรับรุ่นอายุ 37 ถึง 48
พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ของเฮาซื้อซุ่มหยังครับเนี่ย ซื้อฟาร์มหยังครับ
นิกรฟาร์มครับ
นิกรฟาร์มเนาะ
ครับ
เฮามาไสครับพี่
มาจากห้วยเม็กครับ
ห้วยเม็ก กาฬสินธุ์เนาะ
ครับแม่น
มื้อนี้เฮามาจากโตครับ
มาสองครับ
มาสองโตนะครับเนาะ ประกวดรุ่นใดแน่ครับมื้อนี้
รุ่นฟันแท้หนึ่งคู่ทั้งสองนะครับ
เพศเมียนะครับเนาะ
ครับเพศเมีย
ฟันแท้
ครับ
แนะนำหนะครับพี่
ครับ
อ๋อแม่นี่คืองามนะครับผม
ซื้อ ขวัญทอง อายุ3 ปี 1 เดือน
ซื้อแม่ข้างในครับ
ขวัญทองครับ
ขวัญทองบ่
ครับ
ขวัญทอง
ครับแม่นครับ
สายเพิ่นมาไหนครับเนี่ย
ลูกเบิ้ม
สายพ่อสายแม่
แม่สีเงิน แม่สีเงินอยู่กับ
เป็นลูกเบิ้มบ่ครับ
ครับแม่ครับ
อ๋อลูกเบิ้ม แม่เพิ่นสายใดครับ
ก็ แม่อันสีเงิน สีเงินที่อยู่น้ำ
สายใดครับพี่
แม่อันสีเงิน
แม่สีเงิน
ครับอยู่กับเซียนอาคม
เป็นสายใดครับ
สายอันดาวซีพี
อ๋อสายดาวทีพี่
ครับ แม่ของเป็นหนึ่ง
อ๋อแม่เป็นแม่ของเป็นหนึ่ง
ครับ
จักปีเหรอพี่
3 ปี
3 ปี
ครับ
ความสูงเพิ่นหลายไหนครับ
152ครับความสูง152
150ไป 52เนาะ
152 ครับ
มีคนมาเคยให้ราคาป่ะพี่
จะมีเยอะแหละครับ นี่
มูลค่าเขาหลายไหนครับพ่อที่บอกได้ป่ะครับ
จังโทรมาเนาะ
จังโทรมากก็ได้ครับ
ฮะ บอกในใจ
งานกระบือแห่งชาติของสกลน่ะที่อยู่สกลก็คือเห็นว่าเสียวิของ
ครับ ครับ
เจ้าของป้าปังเพิ่นเห็นเพิ่นเว้ากันอยู่
มีคนมาถามทามยุ่นป่ะครับ
ครับ
แต่ก็ไอ้เขาเจ้าตอนนั้นบ่ทันได้
ท่านอยากท่านมาครับ
วันนี้ในใจเฮามีราคาบ่ครับ
มีอยู่ครับ
ห้าพี่น้อง
ก็มีอยู่
ห้าพี่น้องเขาสนใจไหมครับ
ครับมีครับ
แต่มีราคายุ่นป่ะครับ
ครับมี
แต่หลังไม่เนาะ
ครับหลังไม่
หลังไม่ครับพี่น้อง สูง152เนาะ
ครับ
สูง152เป็นพอลูกพอเบิ่ม
ลูกพ่อเบิ่ม
แม่เป็นสาย ดาวซีพี่
ดาวซีพี่ แม่สีเงิน
แม่สีเงิน
ครับแม่สีเงินอยู่เชียนอาคม
อยู่กับ
เชียนอาคม
เซียนสังคมนะครับเนาะ
เชียนอาคมอยู่
ส่วนเซียนอาคม
ครับ
3 ปีนะครับอายุเขา3 ปีเนาะ
3 ปี
เขาตำราทุกอย่างนะพี่เนาะ
ครับ
โอ้งามงามพี่ ผลงานเขาเหรอพี่ผลงาน
ได้ที่หาอยู่งานกระบือแห่งชาติสกลนคร
อ๋อได้ที่หาที่งานกระบือแห่งชาติที่สกลนครเนาะ
ครับรุ่นฟันน้ำนม
รุ่นฟันน้ำนม
ครับ
ยังฟันน้ำนมยุ่นป่ะครับเนี่ย
อยู่ในฟันแท้ทั้งคู่ครับ
อ๋อตอนเขาได้รุ่นฟันน้ำนมเนาะ
ครับรุ่นฟันน้ำนมได้ที่หาอยู่สกลนคร
ครับ
อยู่งานหนองบัวลำพู
ครับ
หน้าคำไม่
ครับ
เขาได้ที่สอง
ในที่สอง
ครับรุ่นฟันแท้ทั้งคู่
อ๋อรุ่นฟันแท้หนึ่งคู่
ครับแล้วก็อยู่งานอยู่ร่องคำกาฬสินธุ์เขาได้ที่สาม
ครับ อ๋อแปลว่ามีผลงาน หลายถ้วยแล้ว
ครับสามสนาม
สามสนามแล้ว
ครับ
ยุคกาฬสินธุ์ในที่เท่าไหร่นะครับ
ได้ที่สาม
ในที่สามนะครับเนาะ
ครับรุ่นฟันแท้ทั้งคู่
ทายาทเบิ้มพันล้านนะครับเนาะ แต่ มีราคาเนาะพี่เนาะในใจ
มีครับมีครับ
เอาบัตรนี่ อีกแม่หนึ่งเหรอครับ
แม่นี่ ชื่อหงทองเขาอยู่หงทองครับ
ถุงทอง
หงทอง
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 ครับ
สายเพิ่นสายใดครับเนี่ย
ลูกเบิ้ม
ฮะ
ลูกเบิ้ม
ลูกเบิ้มเหมือนกัน
ครับแม่เขาเป็นดอกแก้ว
แม่ดอกแก้ว
ดอกแก้วเป็นลูกเพชรอุดร
ดอกแก้วเป็นลูกเพชรอุดร
ครับ
สูงหลายใดครับตัวนี้
151 151
150
151ครับ
151
ครับ
151จักปีนะครับเนี่ย
2 ปี 8 เดือนครับ
2 ปี 8 เดือนครับพี่น้อง2 ปี 8 เดือน อันนี้ก็ที่เขาประกวดรุ่นเดียวกันบ่
ครับรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
ฟันแท้ ฟันแท้หนึ่งคู่
ครับ
ผลงานของเขาครับเป็นไง
7 1 ใน 10อยู่งานนั่นหนองคำครับ
ลองคำ
อยู่หนองบัวลำพู แม่ดอกแก้ว ดอกแก้ว
แม่ดอกแก้ว
เป็นลูกเพชรอุดร ลูกเพชรอุดรแท้ๆนะครับ
แล้วตัวนี้มีราคาในใจป่ะครับ
มีกันครับ
มีคือกัน ราคาหลังไมค์นะครับเนาะ
ครับครับ
ให้มาเบิ่งโต
เบิ่งชมตัวจริง
ให้ไปเบิ้งให้ไปชมรถฟาร์มนะครับเนาะ
ครับครับให้มาเบิ่งมาเบิ่งโตมาเห็นโตแล้วก็ยังบอกกันครับ
สูงร้อย
ครับผม
51 บวกบวก
เอาพี่ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
ยังครับ
เบอร์โทรของ
พี่ฝาก จับนี่จับนี่จับนี่เลย ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับถ้าพี่น้องสนใจ
เบอร์โทรติดต่อนะครับติดต่อฟาร์มครับ
ครับ
085
085
6438
6438
425ครับ
425 นะครับเนาะ
ชื่อนิกรฟาร์ม
นิกรฟาร์มอยู่กาฬสินธุ์นะครับเนาะ
อยู่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์
ห้วยเม็กกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง สำหรับราคาเฮากับที่บ่ออกอากาศนะครับเนาะ
ครับ
ให้ไปถามหลังไมค์แล้วก็หรือผู้ใดสนใจก็ให้ไปชมที่ฟาร์มนะครับเนาะ
ครับครับ
มีราคาในใจแน่นอน2ตัวนี้คันผู้ใดอยากได้นั่นนะครับ
ครับครับ
เป็นลูกเบิ่มทั้งสองตัวนะครับเนาะ
ครับครับ
อยู่ฟาร์มเฮามีหลายอีกบ่ครับ
อยู่ฟาร์มยังอยู่3ตัวครับ
อยู่3ตัวนะครับเนาะ
ตัวผู้ตัวนึงแล้วก็ตัวที่ใกล้คลอดตัวนึงแล้วก็ควายน้อยตัวนึงครับ
ครับผม โอ้ย ผมว่าราคาเนี่ย คร่าวๆได้ป่ะพี่
เอาเป็น
7 หลักอยู่แล้วเนาะ
จังหวะ
7 หลักนี่เลขกลางๆเลขปลายๆครับ
อะไรครับ
ราคาคร่าวๆได้ป่ะ
ตัวนั้นก็ ลายอยู่ครับตัวนั้นลายกว่าตัวนี้
ตัวนี้สิหลายก็ตัวนี้เนาะ
ครับ
เพราะตัวนี้เขาเจ้าเนื้อเนาะพี่เนาะ
ครับแม่นครับ
เป็นผ่านมาหลายสนาม
เพิ่นได้รางวัลหลายสนาม
ตัวนี้มีผลงานนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้มีผลงาน
3-4 สนามมั้งเนาะ
3-4 สนาม
มีการันตีให้
เอาครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับผู้ใดสนใจเพิ่นก็มีราคาในใจนะครับเนาะไผสู่ราคาได้ก็ลองโทรมาสอบถามเพิ่นเบิ่ง แล้วก็หรือเฮาจะไปเยี่ยมชมที่ฟาร์มก็ได้ครับพี่น้องฟาร์มเพิ่นก็อยู่ห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ลองโทรสอบถามเบิ่งนิกรฟาร์มนะครับเนาะ
ครับ
เอาพี่ฝากหยังถึงเกษตรกร พี่น้องบ้านเฮาบ่ครับ
เขาไม่บอกเพิ่นบอกบ่ค่อยเป็นมาไหน
ครับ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 
ก็ผู้ใดก็อยากที่ว่าเขามาเลี้ยงใหม่ๆก็อยากให้มาพัฒนากัน
ครับผม
เขามีแม่บอกคนบ้านนี่ก็หรือเขามีพ่อมีเงินแม่เขาก็ เอาแม่มาแต่ละเขาไปหาพอที่อยู่ตามงานต่างๆ
ครับผม
เอามาเติม
ครับ
จินตนาการ
พี่ขออนุญาตนิดนึง ทั้งสองตัวนี้แม่เพิ่นสูงหลายปานใด
แม่น่ะสูงร้อย
แม่เพิ่นสูง150บ่
ถึงอยู่เด้ครับสูงร้อย
แม่เพิ่นนี่ใหญ่ก็ชุดนี้บ่หรือว่าพ่อกันครับ
กับแม่เพิ่นนั่น ขอให้ราคาอยู่เดี๋ยวนี้10 ล้าน
แม่เพิ่นราคา10 ล้าน
ครับ แม่เพิ่นน้องสาว เขาให้เพิ่น12 ล้าน
ครับอ๋อน้องสาวไป12 ล้านแล้ว
ครับ
แปลว่าชุดนี้ก็ต้องหลายก็12 ล้าน ไก่ไล่ไก่ไล่พี่น้องน้อยครับ
บ่ถึงหรอกครับ
บ่ถึงดอก
ถึงบ่
บ่ปานนั้นหรอกครับ
บ่ถึงบ่
ครับคุยได้
นี่นะครับพี่น้อง คลิปนี้เอาเป็นคลิปเดียวไปเลยแล้วกัน ผู้ใดสนใจแบบ แม่พันธุ์ใหญ่ๆหนาๆลึกๆครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นมีราคาในใจนะครับเนาะ ผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามเบิ่งครับพี่น้องตาม เบอร์โทรที่ ให้ในคลิปนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับพี่น้อง พ่อสนใจบ่ครับหรือมาเหมือนกัน
นะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับได้
สูง151ต้นนั้นสูง152นะครับเนาะพี่น้อง
ท่านเลยครับผมนะ ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่าน
วันมันขึ้นเที่ยงกันเลย
ที่ แถวรถบ่อ๋อ ประมาณนี้
ประกาศคนเรือจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 1นะครับขอเรียนเชิญ
เชื่องครับ เชื่อง ง่าย กินเก่ง
ซื้อมาให้ลูกพอเอาของครับ
ชื่อ
ซื้อมาตั้งแต่น้อยบ่
ของไอ้ เส้นคมดังทั่ว
ครับครับ
แล้วเสร็จก็จะเป็นการประกวดนะครับ การประกวด
ก็ซื้อมาตั้งแต่ยานม
นะครับผมก็จะได้เรียนเชิญ
สมัยน้อยๆเขาสูงหลายไหนจำได้บ่ครับ
ก็บ่ได้วัดครับ
บ่
ผมบ่ได้วัด
พ่อเป็นความรู้นะ
มันมีคลิปที่ของ เซียนคมดานโทอยู่ที่
ของร้านหลา
ร้านหลาไปเบิ่งเนี่ยคือตัวนี้ยังน้อยๆอยู่ประมาณ เกือบประมาณปีหนึ่งบ่เกินปีหนึ่งหรอก
บ่ทันถึงปี
ประมาณถึงปี
ประมาณ5-6 เดือนนี่
ครับ
ไปเบิ่งคือพัฒนาการที่มันเปลี่ยนแปลงอาจจะว่าจะมาเป็นปัจจุบันนี่ก็ลองเบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้
สุดยอดเลยครับ ลองจุงออกแดดได้บานนะครับ
มา ไป
ไปบ่
ดึงข้อขาง ดึงข้างพี่ มาดีกว่า
ผู้นักข่าวทุกช่องนะครับ ก็คงจะได้ทำข่าวแพร่ภาพไปทั่วโลกและทีนี้ว่าเมืองร้อยเอ็ดเมืองเกินร้อยแล้วเป็นยังไง
พี่น้องเบิ่งเอานะครับผู้ใดสนใจก็ลองโทรสอบถามเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นมีราคาในใจนะครับเนาะ ราคาถึงเพิ่นก็เปิดครับพี่น้อง
นะครับทั้งสองท่านนะครับ
ถอยลูกถอย
สูง151กับ152ครับพี่น้องลูกเบิ่มพันล้านนะครับเนาะ ลูกเบิ่มพันล้านทั้งคู่นะครับ ผู้ใดสนใจก็ตามเบอร์นะครับเนาะ ตามเบอร์ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าพี่น้องวันนี้เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งหลายๆคลิปนะครับเนาะ ไม่ว่าแม่พันธุ์หรอกครับพ่อพันธุ์นะครับเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราเอาฝากไว้เพียงแค่นี้
ถอยของถอย
สวัสดีครับ